มาแล้วมาแล้วโอ้โหย ว่าไงเด้งเด้งเด้ง
สวัสดีค่ะคุณตา สวัสดีค่ะหรือยัง
จ้าสวัสดีค่ะ อยู่ตรงนี้อยู่นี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 ่ เฮ้ยเฮ้ยว่าไงเอ้ย
อ่า คิดถึงบ่
ว่าไงว่าไงโอ้โหแต่ละตัว
เหมือนคิดถึงมากเลย
คิดถึงกันหรือเปล่า คิดถึงกันหรือเปล่าดูมันกอดขา ดูมันกอดขา ว่าไง เอา ดู
<laughs>
กลับไปอยู่ดอนเลยดีไหม โอ้ยดู
ดึงขาไว้
เอาไว้ทำไมเอาไว้ทำไม
<laughs> ดึงขาไว้
โอ้ยโอ้ย
<laughs> ดึงขาไว้ไม่ให้ไปไหนวะ
โอ้ยเอา เฮ้ยยังไงนี่ โอ้ย
<laughs>
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ยเอา กอดขาอีก พอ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 
<laughs>
โอ้ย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 เอาเมื่อไรจะพอวะเนี่ย
ทำยังไงคิดถึงมากมายเนาะ
โอ้โหเอา โอ้ยโอ้ย โอ้ย
<laughs> หมาคิดถึงคนหรือคนคิดถึงหมา
พอแล้ว ไม่งั้นจะเจอนะพอแล้วพอแล้ว
<laughs>
เอา
อุ้ย <laughs> หลอกไม่ไป
ถูกหลอกถูกหลอก โอ้ย ตันมันจะเข้าเลยยุ่งในงานนี้
เอาไม่ใช่ออกตัวนี้บ่นี่เลขออกนี่ 63นี่
เออ เดี๋ยวมันสลับ เอ้ยคนนี้ได้ไปโรงเรียนไหม
อืมอืม อืม
ทำไมอ่ะ ทำไมเหรอ เดี๋ยวว่าไงจับทำไมก็ดีเนี่ย
หยอกกันถ้ามีกันสองตัวแล้วก็หยอกกัน
อึ๊บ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 
ไอ้ทองเรียกทอง
เฮ้ยเอา
ไอ้ทองอะ
ทองอยู่ไหนทองทองมานี่ ทองมา
<laughs> ทองอิจฉา
อึ๊บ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  จึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อึ๊บ
จึ๊บ
<laughs> ไอ้ทองอยากได้มั่งทองอยากได้มั่งอย่าไปจับหางหมา ทองอยากทำบ้าง
เอา อึ๊บโอ้
ทองอยากทำบ้าง
เอาอึ๊บ เฮ้ยอันนี้แรงดี เฮ้ยอย่ากัด
<laughs> นี
อึ๊บ่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เอา <laughs> โอ้โหคึกคัก อืมอืม อืม อืม <laughs>
กัดแม่นั่นมา
คิดถึงแม่
ไม่คิดถึงแม่
ทิ้งหมา โอ้เอาซื้อช้างออก
<laughs> นี่เอาฟุตบอลเอ้ยฟุตบอลใช้ไม่ได้นะฟุตบอลแตก โอ้โห นั่นนั่น
ก็ผ่านมันได้ไม่ได้
<laughs>
มันแตกแตก
ตบ หน้าแต่การกลับยางเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเกมข้างในมันหมดใช่ไหมดอกยางอะไรมันมีใช่ไหมแต่เกมข้างในมันไม่มีดอกเลยนี่ กลับยางก็คือว่ากลับตัวนี้มาอยู่ข้างนอก อย่างเงี้ยมันต้องพลิก ให้กระทะมันอยู่ฝั่งโน้นแทน แล้วงานนี้จะต้องเป็นร้านยางที่จะทำได้
ตอนอะไรอ่ะ
อะไรมันกิน
มันกินไม่ได้มันกินจริง
ไม่มีแต่ดิน
มันรักกันเลยอ่ะ
อันนี้ก็ โอ้ย
หมาขี่รถ
<laughs>
หมาขี่รถของแท้ได้
คักแท้ สรุปแล้วอะไรขี่รถ <laughs>
รถไก้
คักแท
รถไก่นะ
คักแท้ เลือดลาย
อันนี้รื้อออกหมดเลยเนี่ย
ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้ง ปิกอัพ
แต่ว่ามันจะของบ้านมีโชคมีลาภอยู่แต่ว่าดวงไม่มี
<laughs>
ครับไม่เคยเข้า
ขาไม่หยุดเลย
เรานั่งรถไฟ
แล้วนั่งแล้วเป็นไงมันจะไปให้ไหมล่ะ
โอ้
โอ้ อะไรเหรอ ยางแตกเหรอลูกหรือยางฉีก
โอ้
แตก
ยางแตก แล้วก็จะ ไปทำหน้าที่ทำอะไรตัดอ้อยบ่หรือขับรถ <laughs> ตัดเป็นบ่เนาะ <laughs>
โอ้โหแรงมาก ไม่ใช่เบรกอยู่
อันนี้อะไร
ใช่เลยไม่ใช่เต้ เอา
แต่กระตัดรถ
ไว้จับเล่นเฉยๆมั้ง
อันนี้มาจากกระตุ้นกระ
กระตะกระตะกระตะตด
ตัดรถ
จากกระตุ้นกระเต๊ด
ตดตด
ดังแต่
นะขึ้นมาขึ้นไหม
มาขึ้น
นี่แต่มันอยู่นี่นี่แต่มันอยู่นี่
แต่มันอยู่นี่
ได้ไม่ใช้ทำไม
แล้วเมื่อกี้ที่ตู มันนี่ กุญแจ
แต่อีก เฮียแต่อะไร
กิ้งอันนี้มันเลี้ยงรถ
โอ้ยอย่าไปเบียดลูก เดี๋ยวมันผิดตำแหน่ง
อืม
โอ้โหนี่น่าเกิดมีตำแหน่ง
บรรยากาศ โอ้
ครับขอบคุณที่แวะมาชมครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ